ชีวิตหลังความตาย ธรรมะอธิบายความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ กราบเรียนท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพกระผมเลือกใช้ตามความเหมาะสม ขออัญเชิญหลักธรรมอันล้ำค่า แห่งพระพุทธศาสนา มาอธิบายถึงปรากฏการณ์ที่มนุษย์เราทุกคนล้วนต้องเผชิญ นั่นคือชีวิตหลังความตาย เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย หลายคนหวาดกลัว และหลายคนพยายามแสวงหาคำตอบ แต่บ่อยครั้งที่คำตอบเหล่านั้นถูกบดบังด้วยความไม่รู้ ความเชื่อที่ผิดเพี้ยน หรือการตีความที่คลาดเคลื่อน พระพุทธศาสนามิได้สอนให้เรากลัวความตาย แต่สอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของมัน และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งคือ ไตรลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทุกข์ และอนัตตา เมื่อเราเข้าใจหลักไตรลักษณ์นี้อย่างถ่องแท้ เราจะมองเห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร แม้แต่ชีวิตของเราเอง ร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่ผ่องใส ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และความตายก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้น ความหมายและที่มาของหลักธรรมเหล่านี้ ได้ถูกสั่งสอนโดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว พระองค์ทรงตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐ และนำมาเผยแผ่แก่สรรพสัตว์เพื่อพ้นทุกข์ การเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศสรรเสริญ หรือแม้กระทั่งตัวตนของเราเอง เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะไม่ทุกข์ร้อนจนเกินควร หลักอนิจจัง สอนให้เรารู้ว่าชีวิตสั้นนัก เหมือนสายน้ำที่ไหลไปไม่กลับ ดุจดอกไม้ที่ผลิบานแล้วก็ร่วงโรย การรับรู้ถึงความไม่เที่ยงนี้ ช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของเวลาที่เรามีอยู่ กระตุ้นให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่าไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ หลักทุกขังมิได้หมายถึงความเจ็บปวดทางกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความไม่สบายใจ ความผิดหวัง ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก และการได้ประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องประสบกับความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ การยอมรับความทุกข์ว่ามีอยู่จริง และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมจำนนต่อมัน แต่เป็นการเข้าใจธรรมชาติของมัน เพื่อที่เราจะได้หาหนทางในการลดทอนหรือบรรเทาความทุกข์เหล่านั้น และหลักอนัตตา คือหลักธรรมที่อาจเข้าใจยากที่สุด แต่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการดับทุกข์ คือการสอนว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ไม่สามารถคงอยู่ชั่วนิรันดร์ สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรา นั้นเป็นเพียงการรวมกันชั่วคราวของธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเข้าใจหลักอนัตตา เราจะลดการยึดมั่นถือมั่นในตัวเรา ลดอัตตา ลดความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ทั้งปวง เมื่อเรานำหลักธรรมเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะพบว่าการมองความตายเปลี่ยนไป ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอันยิ่งใหญ่ของชีวิต เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราจะเห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะ มีสติรู้ตัวอยู่เสมอในทุกกิจกรรมที่ทำ การกิน การเดิน การพูดคุย หรือแม้กระทั่งการหายใจ เมื่อเรายอมรับความทุกข์ได้ เราจะมีความอดทนอดกลั้นมากขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายเมื่อเจออุปสรรค และพร้อมจะเรียนรู้จากความผิดพลาด การเข้าใจหลักอนัตตาจะทำให้เราลดความยึดติดในสิ่งของ การสะสมวัตถุ ความคาดหวังในตัวบุคคล หรือแม้กระทั่งความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับ เมื่อเราไม่ยึดติด เราจะปล่อยวางได้ง่าย เมื่อเราปล่อยวาง เราจะเบาสบาย หากเรารักใครสักคน การเข้าใจอนัตตาจะทำให้เราสามารถรักเขาได้อย่างบริสุทธิ์ โดยปราศจากความคาดหวังที่จะครอบครอง หรือกลัวการพลัดพราก เราจะรักเขาในสิ่งที่เขาเป็น แล้วพร้อมที่จะให้ในสิ่งที่เขาต้องการ ลองพิจารณาเรื่องเล่าจากชีวิตประจำวันของเราเอง ในวัยเด็กเราเคยมีความสุขกับเล่นของเล่นชิ้นโปรด แต่เมื่อโตขึ้นความสนใจก็เปลี่ยนไป ของเล่นชิ้นนั้นก็อาจถูกเก็บไว้ในกล่อง หรือถูกบริจาคไป แม้ความรู้สึกผูกพันจะยังคงอยู่ แต่เราก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรมากนัก เพราะเราเข้าใจว่าความชอบของเราเปลี่ยนไป หรือสิ่งที่เราเคยเห็นว่าสำคัญในวัยหนึ่ง เมื่อเราโตขึ้นก็อาจกลายเป็นสิ่งธรรมดาไป อีกตัวอย่างหนึ่ง คือเมื่อเราเห็นต้นไม้ที่เคยเขียวขจี เติบโต แข็งแรง แล้ววันหนึ่งก็ผลัดใบ หรือแม้กระทั่งยืนต้นตาย เราอาจรู้สึกเสียดาย แต่เราก็ยอมรับว่าเป็นไปตามวัฏจักรชีวิต การเจริญเติบโต การแก่ การเจ็บ การตายก็เช่นเดียวกัน เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิต หากมองไปที่ความสัมพันธ์ เมื่อคนรักจากไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม หากเรายึดติดมากเกินไป เราจะจมอยู่กับความเศร้าโศก แต่หากเราเข้าใจว่าความสัมพันธ์เป็นสิ่งไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปได้ เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะโอบกอดความทรงจำที่ดีงาม และเดินหน้าต่อไปได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง การปฏิบัติเพื่อเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตายนั้น เริ่มต้นจากการพัฒนาจิตใจของเราในปัจจุบันขณะ การเจริญสติและสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าถึงความสงบภายใน เมื่อจิตใจสงบ เราจะสามารถมองเห็นความจริงของสรรพสิ่งได้อย่างชัดเจน การมีสติอยู่เสมอ จะทำให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ทำบาปกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่ก่อเวรแก่ตนเอง การทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล และการเจริญภาวนา ล้วนเป็นการสะสมบุญบารมี อันเป็นเสบียงกรังสำหรับการเดินทางในภพภูมิต่อไป การทำบุญไม่ได้จำกัดเพียงการบริจาคเงินทองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการให้กำลังใจ การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดจาไพเราะ การละเว้นความชั่ว การรักษาศีลห้าที่เป็นหลักปฏิบัติขั้นพื้นฐาน จะช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้ประณีตขึ้น ในยามที่ใกล้จะละสังขาร การมีสติระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การระลึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำไว้ จะช่วยให้จิตใจสงบผ่องใส และไม่หวาดหวั่นต่อความตาย การภาวนาพุทโธ หรือสัมมาอรหังอย่างต่อเนื่อง จะช่วยนำพาจิตให้สงบ ระลึกถึงพระนิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางอันสูงสุด เมื่อเราพูดถึงชีวิตหลังความตาย ตามหลักธรรมคำว่าชีวิตในที่นี้มิได้หมายถึงตัวตนที่จะไปเกิดใหม่ในลักษณะเดิมอย่างสมบูรณ์ แต่เป็นการสืบทอดของกระแสจิตหรือพลังงานที่เกิดจากการกระทำกรรมของเราในภพชาตินี้ไปสู่ภพภูมิใหม่ การตายจึงไม่ใช่การสิ้นสูญแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะ หากเราทำความดีสร้างบุญกุศลมากมาย จิตที่สืบทอดไปก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดี เกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุข เกิดเป็นเทวดาหรือพรหม แต่หากเราทำอกุศล สร้างบาปกรรมไว้ จิตที่สืบทอดไปก็จะไปสู่ภพภูมิที่ลำบาก เช่น การเกิดเป็นเปรต สัตว์เดรัจฉาน หรือตกสู่นรก การเวียนว่ายตายเกิดนี้เรียกว่าสังสารวัฏ เป็นวงจรแห่งการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป อันเนื่องมาจากกิเลส ตัณหา อุปาทาน พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า หนทางแห่งการพ้นทุกข์ คือการดับกิเลสตัณหาอุปาทาน เมื่อสิ่งเหล่านี้ดับลง การเวียนว่ายตายเกิดก็จะสิ้นสุดลง และเราจะเข้าถึงพระนิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่ปราศจากทุกข์ทั้งปวง เป็นความสงบที่แท้จริง ดังนั้น การเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตาย จึงไม่ได้หมายถึงการเตรียมข้าวของ หรือเตรียมงานศพเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเตรียมจิตใจของเราให้พร้อม ตั้งแต่บัดนี้ ขณะที่ยังมีลมหายใจ การฝึกฝนตนเองให้มีสติ มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา การลดละกิเลสในใจ และการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ คือเสบียงอันล้ำค่าที่จะพาเราข้ามพ้นภพภูมิต่างๆ ไปสู่ความสงบที่แท้จริง ขอให้ท่านทั้งหลายจงอย่าได้หวาดกลัวต่อความตาย แต่จงใช้ชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ด้วยความไม่ประมาท หมั่นเจริญสติ สมาธิและปัญญา หมั่นทำบุญให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพื่อให้ชีวิตในภพชาตินี้และภพชาติต่อไป เต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และนำพาตนไปสู่พระนิพพาน อันเป็นที่สุดแห่งทุกข์เทอญ